กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพของยายสิ วันนี้ยายสิหาอาหารแบบเร่งด่วนค่ะ พร้อมด้วยดูรายการโหนกระแส รายการโหนกระแสกำลังรสเด็ดเผ็ดมันนะคะ มีน้ำแจ่วค่ะ ยายสิกินน้ำแจ่ว อาหารเร่งด่วน อือหือ พร้อมด้วยผักดองค่ะ อือหือ มีลูกชิ้นผักต้มแล้วก็ผักดอง น้ำแจ่ว น้ำพริกน้ำปลาแบบเร่งด่วนค่ะ
มีคนเข้ามาร้องเรียนเนี่ยล่าสุดเลยนะครับว่าเขาเองเนี่ยได้มีการไปซื้อสินค้านะครับในการลดน้ำหนักแล้วมี challenge เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดลดได้เท่านี้เดี๋ยวจะให้ตังค์
อือหือ
ไม่ให้ตังค์เขา เขาก็มีการสอบถามปรากฏว่ายังไงก็ไม่ได้ และแถมยังมีโดนแขวนอีกนะก็เป็นประเด็นนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพูดคุยเรื่องราว
อร่อยมาก
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราจะพูดคุยนะกับฝั่งของคุณนุกนะฮะ คุณนุกเนี่ยเป็นอดีตแอดมินนะฮะของเพจหนึ่งแล้วกันเนาะ เราไม่เอ่ยแล้วกันว่าเป็นของใครนะครับนี่นะฮะมานั่งกับเรานะครับ เดี๋ยวเขาจะพูดเรื่องของซองแดงให้ฟังใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง 1 2 3 4คุณผู้ชมทางบ้านจะได้มีความรู้ แล้วเอาไปประกอบกับการพิจารณาในการที่จะซื้อหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ วันนี้ที่มานั่งนะครับ ก็เป็นผู้เสียหายเมื่อวานนี้เป็นข่าวดังไปเลย ตอนนี้นี่นะฮะปลาทองนะ
เลยคืนเลยไม่เอาหรอก
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอา
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวคุยนะอีกหนึ่งท่านนะครับที่มานะฮะน้องมีมี่นะครับทำ challenge นะครับลดน้ำหนักนะครับ
เดี๋ยวยายสิขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึง
ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมากินใช่ไหมจากเจ้าของนี่เลยเปล่าแม่ตั๊กนี่นะหรือคุณตั๊กเนี่ยนะอ่ะโอเคคุณมีหลักฐานใช่ไหม
เยอะเลย
เยอะเลยนะโอเคเดี๋ยววันนี้เรื่องมันแตกประเด็นมาเยอะเลย อีกหนึ่งท่านด้านล่างนะครับด้านล่างก็คือทางฝั่งของคุณไหนเนี่ย
โอ้แซ่บมากเลยน้ำพริกยายสิ
นะฮะสวัสดีคุณภาษา
แซ่บโคตรละ
คุณภาษานี่มาที่นี่เองเลยใช่ไหมคือคุณมาด้วยเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้เอาไมค์พูดหน่อยนะขอไมค์ที่หน่วยก็ได้นะ
ขอพูดเลยนะคะ
พูดเลย
วันนี้หนูมาในเรื่องเมื่อวันที่เขาออกโหนกระแสอะค่ะเขาบอกว่าลูกเขาได้รับผลกระทบ ว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ทีเนี้ยลูกหนูอะป่วย ที่จะไป ตรวจหามะเร็งที่นิ้วมือ
ครับ
หนูก็เลยว่าจะไปคืนของเขาหนูเคยคอมเมนต์หรือทักไปหาอะไรเขาก็แล้วแต่ ก็ไม่มีการตอบรับกลับมา แล้ว
โอ้โห
พอเขาบอกว่าให้เอาของอะไปคืนที่พี่ที่ร้าน แล้วพี่เขาบอกว่าได้ของเท่าไหร่นะคะ ได้เงินคืนน้อยใช่ไหม ของหายของไม่ครบ
โอเค
อ่า
อันนี้คุณเดินทางมาที่นี่เลยมาร้อง
อือหือ
ใช่ค่ะแล้วบอกว่าแล้วของหนูอะหนูย้ายบ้านของหนูอยู่ไม่ครบแล้ว
ขอความเป็นธรรมที่นี่เลย
อาจจะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยตรงนี้เดี๋ยวเก็บไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยนะฮะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกมุมหนึ่งนะครับวันนี้จะให้ความรู้หลากหลายเรื่องราวเลยครับพันตำรวจโทปริญญาปาละนะครับท่านเป็นรองกับสอบสวนนะหัวหน้างานสอบสวนกก1บกปคบนะครับวันนี้มานั่งกับเราเลยนะ
คำมนุอือหือ วันนอกกามอะไรวะ
ครับ
Der kommer papkasse, så skal man sende den tilbage.
อีกหนึ่ง ท่านนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของ
โอเค
ท่านณัชพัฒน์ขาวแก้วนะฮะท่านเป็นใ
อืม
Og ikke knase den, vel?
ช่ไหมฮะ นะฮะท่านเป็นผอ.
แล้วเว้นไหมทะเล
ฝ่ายรับเรื่อง ราวร้องทุกข์นะฮะและติดตามสอดส่อง
Ja, jeg går ind og åbner nu.
เนี่ย
การประกอบธุรกิจหรือว่าสคบวันนี้มานั่งกับเราด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านครับ นะฮะแน่นอนเมื่อ
ตุมกัด open first สแกต
วานมาแล้วนะครับอาจารย์จักรพันธ์สุวรรณวิจิตรนะฮะท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบโลหะมีค่าสถาบันวิจัยอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาตินะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สเบเอฟเตอร์ตุคระใหม่
โอ้โหเรื่องราวนี่
ตุคระพใหม่
มันไปใหญ่ไปโตนะนี่มันของปคบเองตอนนี้มีคนมาเริ่มมาร้องเรียนกันหรือยังนะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ได้ยินข่าวว่านัดกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
จะไปพรุ่งนี้ครับ
คือพรุ่งนี้ที่ทราบมาเนี่ยนะคุณผู้ชมครับผมบอกงี้ก่อนเลยพรุ่งนี้จะมี คนนะฮะท่านหนึ่งเนี่ยบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยที่จะมีการนำนะฮะให้กับผู้เสียหายเองเนี่ยไปร้องนั่นก็คือคุณเชนโด
อย่าใส่มุมมามแล้วค่ะ อือหือ
เขาแจ้งมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยว่าติดต่อที่ไหนอะไรยังไงนะครับเขาจะมีการรวบรวมผู้เสียหายไปแล้วจะไปที่ปคบ
ครับ
แต่เดี๋ยววันนี้ปคบจะมีการมาพูดนะฮะเรื่องราวของการออมทองต่างนานา
ครับ
เรื่องของวิธีการในการขายต่างนานานะครับก่อนที่จะไปคุยทางปคบกับทางปคบและก็ทางผู้เสียหายผมอนุญาตถามอาจารย์
โอ้ยายสิหุงข้าวเละ
ครับ
ผมถามนิดนึงนะฮะตัวอาจารย์เองเมื่อวานเอาไปตรวจเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ผลออกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอยู่
ผลออกมาแล้วอยู่ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมอนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปคุยกับอาจารย์นะ
ครับ ได้ ได้ครับ
ผมมาคุยทางนี้ก่อน เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
เราก็ไปแต่เช้าเลยเนาะเพราะว่าไม่ได้ขายมะพร้าวอ่ะตรงพระพรหมอะตรงข้างพระพรหมเขาให้
บ้านหนูอยู่ที่ไหน
น่าสงสารทุกท่าน
ประตูน้ำ
ประตูน้ำหนูขายอะไร
เลย
หนูขายมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าว
อยู่ที่ตรงพระพรหมนะ
น้ำอ้อย ใช่ค่ะอยู่ตรงข้าม
แล้วหนูไปซื้ออะไรมา
หนูก็ไป
เนี่ยเขาเรียกว่าความเชื่อ
ซื้อใน TikTok
ความเชื่อถือกัน
แล้ววันนั้น มีน พูดชื่อได้ไหม
เชื่อถือและเชื่อใจ
อะไรนะ
ผู้กัน
ได้พูดได้ผู้กัน
ผู้กันกับแมงปอใช่แล้วเหมือนกับว่าช่วยน้องเขาอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบ
กับแมงตอ
เฮ้ยเขาต้องช่วยคนนี้จริงๆแน่เลยอ่ะเราก็มีความเฮ้ยขึ้นมา เอาวะ ซื้อ เราก็ไม่ได้ซื้อมาใส่เองหรอกให้ลูกสะใภ้ แล้วพอคราวนี้ของมาถึง เราก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมอุ้ยสวยดีมันก็แบบยังไม่ลอกยังไม่อะไรมากันเราก็สภาพดี
ทองที่เราซื้อมาเป็นอะไรในลักษณะเป็นไง
เป็นจี้ค่ะ
เมื่อวานทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาไปเก็บมาให้ค่ะ
ใครไปเก็บไม้เขานะใคร
เขาคนนั้นน่ะนักข่าวไม่รู้สำนักไหนเยอะ
อุ้ยตายแล้วเขียวอือ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่มันอะไรตะไคร่หรืออะไรเนี่ย
อืม
อาจารย์คุณตำรวจดูนะครับผมไม่ได้ฟ้องคุณตำรวจนะฮะผมอยากให้คุณตำรวจได้เห็นก่อนครับเนี่ยนะคืรับ
อ ม
ครับ
คุณตำรวจครับปคบนี่นะอ้าว
หนูไปบ้านพ่อหนูไม่กล้าใส่เลยหนูกลัวเขาหาว่าหนูโง่
จริงเหรอ ตายแล้ว
แต่หนูก็โง่จริงแหละหนูไปเชื่อเขาเขาฉลาดกว่าไง
อืม
ทำไมไหนหนูพูดซิมายังไงอ่านไหนดูเอ๊ะ
เรา ตรวจจากเครื่องนี้ได้เครื่องนี้มันขึ้นออกไซด์
นี่ พี่ฮะลองดูนะครับ นี่
โอ้ยกินนิดกินหน่อย
มันขึ้นออกไซด์
น้ำมูกไหลเลยค่ะ
ไอ้นี่มันทองหรือหยกมันถึงได้เขียวขนาดนี้มันเป็นหยกแทรกในหรือเปล่า
เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันต่ำ
หยกอะไรไม่รู้ใส่ไปผื่นขึ้นคอเต็มเลย
อุ้ยจริงเหรอ
นี่ค่ะ
หนูซื้อมาเท่าไหร่ลูก
ซื้อมาเขาจัดโปร 9.9 ซื้อมาในราคา
9.9 คืออะไร
เดือน 9วันที่ 9
อ๋อ
เดือน9
โปร9
ใช่ค่ะ
9 เดือน 9โอเควันที่9 เดือน 9ยังไง
ใช่ค่ะ หนึ่งเส้นคือ798อันนี้ถ้าใครกดไม่ทันจะได้ราคานี้ถ้าใครกดทันจะได้499
ใครกดทันได้499ใครกดไม่ทันได้798
ใช่
บาทคุณกด2เส้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
2เส้นเลยนะ
ทันไงหนูเก่ง
กด2 เส้นนะโอเคกด2เส้นอันนี้ผมไม่ได้ฟ้องคุณตำรวจนะครับผมคุณตำรวจดูก่อนครับ
เก่งใช่ ค่ะ
ครับ
นี่ครับ
หนูกดเก่งขนาดปลายังปลาเก่งเลย
อืม
บอกเลย
สี่ห้า
เพราะว่าหนูอะคือแบบขับรถไปอะไปกลับอะ
เพราะ
70 กิโลนะพี่ตากฝน ลูกก็นอนป่วยอยู่บ้าน
อืม
อืม
ขายของก็ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ขาย3 อาทิตย์แล้วเพราะว่าเขาให้หยุดขายไง
น่าสงสารแท้
บวกสร้อย
อืม
ตอนนี้ก็ยังหาแนวทางที่จะหาของขายอยู่ยังไม่รู้จะขายอะไรเพราะว่าหลายชีวิต
อืม
ลูกทั้งหมด4 คน
โถ
มาดูยาเสพน้ำบน
ผู้ชาย 3ผู้หญิง1 คนเล็ก
อืม
แล้วก็เพิ่งไปโรงพยาบาลมา แค่ไปพ่นยาเนี่ยหมดไปเกือบ 4,000
อืม
อืม
แล้วก็
มัน
หนูก็1,000เนี่ยถ้าเกิดแบบเขาหักสัก200อะไรอย่างเงี้ยเราก็
เปอร์เซ็นต์มันต่ำ
อืม
ยังเอ้ย 1,000ก็ยังดี
บอกให้พี่ อืม
อืม
อยากรู้เหมือนกันว่า
แต่พอไปถึงเราไปรอ
มัน
อืม
ทีแรกก็มีคิวนะ
มันไวมาก
อืม
ไปไปมามาแตกระแหงหมดเลย
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
คิวแตกระแหงหนูก็ต้องไปยืนต่ออ่ะคนนี้มาคนนั้นมาคือหลบให้คนแก่เขายกลังมาคือเยอะมากจ้ะหลบไปแถวแตกแล้วยกไปแถวแตกแล้ว
อืม
เกือบ3 ชั่วโมงกว่าจะได้ ขายทอง
อืม
ขายทองคืนเขา
สรุปว่าหนูซื้อมาเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ย700 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
อีกเส้นหนึ่งเท่าไหร่นะ
499กดทัน
499กดทันโอเคแล้วหนูเอาไปขายคืนเขาเนี่ยหนูไปขายคืนได้เท่าไหร่
อืม
อืม
ก็ที่จริงอ่ะหนูจะไม่เอาไปขายคืนหรอก แต่ว่าหนูดูรายการพี่ไงเพราะเขาพูดว่า รับคืนหมดได้ราคาเต็ม
เขาหมายถึงปีเสีย
หรอ
เออ
หนูไม่รู้หนูก็คิดว่าทุกอย่างที่เป็นของเขา
แล้วพอหนูเอาไปขายคืนเขาเขารับซื้อไหมล่ะ
รับซื้อ
เขาซื้อเท่าไหร่
410 บาทสองเส้น
สองเส้น410 บาทพอหนูฟังปุ๊บหนูเดือดเลย
หนูบอกแป๊บหนึ่งเขาคือเขาก็เอาไปใบมาอย่างนี้เลย นี่ให้เรายินยอมเซ็นเลย
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
ไอ้ใบนี้เหรอ
ค่ะใบนี้แหละที่โมโหฉีกอ่ะ
นี่นะใบนี้เขียนว่าข้าพเจ้านี้ยินยอม นี่ขายทองในราคา 410 บาท วันที่นี้ เอกสารฉบับนี้ใช้สำหรับห้างเพชรนี้นะ
โอ้เอ็มก่อนค่ะ
ยินยอมรับเงินคืนจะไม่มีการดำเนินคดีใดทั้งสิ้น ผมไม่ฟ้องตำรวจนะครับผมไม่ฟ้องตำรวจก่อน
หนูก็แบบว่าเหมือนตัวแทนของคนลาดย่าเนาะ
ครับ
บางคนเนี่ยไม่กล้าออกเสียงเลย เพราะว่าอะไรของตัวเองเส้น700กว่าบาท แต่คุณลองคิดดูนะคะ700กว่าบาท10คนเท่าไหร่100คน
โอ้ยายสิกราบลาคลิปนี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
พิจารณา